ดอกเทียนป่าจ้ะพี่น้อง มีสองสีนี่ตรงนี้ นี่สีหนึ่ง นี่สีหนึ่ง
Bu sene 180-200'den aşağı vermemişler kazları. Kesin kazları. Bizim orada pazarda. Düşün. Büyük fiyat. O da üretim
มันใกล้จะหมดดอกแล้ว ตอนนั้นมากำลังจะเป็นดอก ตอนนี้มาจะหมดดอก <laughs> มีสองสีเนาะ สวยทั้งสองสีเลย นี่ดอกตูมเขาก็สวยนะ สวย หลายอยู่นะ ฉันก็เรียกดอกเทียนฝรั่งนะพี่น้อง ฉันตั้งชื่อให้มันเอง แต่จริงๆ ฉันไม่รู้จักชื่อมันหรอก <laughs> เนาะ มันสวยดอกเก โอ้ย หอยกินใบนู่น หอย หอยเต็มเลยหนู เว้ย หอยเนาะ ดอกไม้เหมือนนกจ้ะ นี่ข้างล่างมีเห็ดงอกเลย นี่เห็ด รอยใครมาเด็ดมันเล่น เห็นไหมพี่น้อง มันจะเหมือนนกมากเลยเดี๋ยว เห็นไหม <laughs> เนี่ย เมื่อกี้ฉันเดินผ่านมามันบานหมดแล้ว เลยว่าเดี๋ยวไปถ่ายตอนที่เห็นไม่เช้าว่ะเนาะ เนี่ย ก็บ้านฉันก็มี บ้านฉันมีอีกสีหนึ่งเนาะ สีชมพู นะ สวยเนาะ ข้างในสีเหลือง ข้างนอกก็เหลืองอ่อน <laughs> เหมือนนกเกาะอยู่ต้นไม้เลยเนาะ นี่นี่นี่ พวงนี่จะมีหลายนี่ เนาะ เดี๋ยวเอาเม็ดไปปลูกกับบ้านเนาะ เต็มเลย เหมือนนกที่มันเกาะกันอยู่ต้นไม้เนาะ อันดอกไหนที่บานแล้วก็เหมือนหัวมันเหลืองเนาะ หัวเหลืองแล้วก็มีหงอนเนาะ นี่หงอนมัน นี่หงอนมัน <laughs> เฮ้ย เด็ดมาให้ดูแล้ววะ เดี๋ยวเด็ด เดี๋ยวเด็ด นี่ จับไม่ได้ดอก จับมันไม่ไอ้นั่น มันไม่สวยเนาะ นี่ เนาะ เหมือนนกหัวเหลือง <laughs> สวยเนาะ หลายๆ กำลังบานเต็มเลยพี่น้องข้างทาง จ้าเดี๋ยวพาไปดูสีกระบ้านอีกสีหนึ่งจ้ะกระบ้านมีสีชมพูเนาะ สีชมพูขาว ดูเอาพี่น้องว่า ตรงไหนเป็นหัวเป็นหางเป็นปีกเป็น งอน <laughs> เนาะ จ้ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูสีสวยกันอีก เฮ็ดสามดอก หลายหลายเนาะ <laughs> ดอกก็น่ารักดีเนาะ